สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะครับเนาะ มื้อนี้มาพบกับช่องของอิสานป่าซางชาแนลนะครับ หลังจากหลายมื้อบ่ได้มาพบมาพ้อกันเนาะพี่น้องเนาะ ติดภารกิจเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็พามากินผัดกะเพราถาดยักษ์ครับ นี่ครับ แต่มันซื้ออยู่นำร้านค้ามันก็สิ 200 กว่าบาทพู้นล่ะครับ นี่ กะเพราหมูสับรสจัดเฮ็ดเองนะครับ ไข่ดาวนำครับ ผักแกล้มก็มีมาแต่งสีสันทีนะครับเนาะ แต่งสีสันซื่อๆ มีแครอท แล้วก็ผักกาด ตบท้ายด้วยของหวานนะครับ ของหวานแตงโมนะครับเนี่ย ยั่วๆ จ้า แซ่บๆ กันครับผม ผู้ใดบ่ทันกินข้าวกินปลา หามากินกับบ่าวโอนะครับเด้อ แซ่บๆ ครับผม เอา กิน สั่งนะ คำใหญ่ๆ กินฮอดพี่น้องเด้ บ่าวโอนี่สิซาเลยครับ มาเด้อพี่น้องเอ้ย ทุกผู้ทุกคนนะครับ แซ่บๆ เลิกงานมาคือเก่าพี่น้อง ลงครัว สุดยอดครับ สาวนางลงครัวเองครับ มาเด้อพี่น้องเอ้ย
ไข่ดาว ไข่ดาวพี่น้อง
ไข่ดาวครับ
เลยเฮ็ดแต่วิเชียรให้พี่น้องเบิ่ง
เด้อครับพี่น้อง เลิกงานมาก็ค่ำแล้วเนาะ เพื่อเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แล้วเนาะครับเนาะ ค่ำ มาแล้วครับ ยังอยากบอกกินฮอดพี่น้องเนาะ ไข่เจียว ส่วนสิมาฮอดพี่น้องเอ้ย มาหุงข้าวอีกมาเฮ็ดแนวกินอีก 3 ทุ่มแล้วครับตอน แซ่บบ่ครับ
แซ่บอยู่
น่ะ ออกแล้ว ลองเฮ็ดเองแซ่บนะพี่น้อง เด้อพี่น้องเด้อ ไปยังบ่ทันกินข้าวกินปลา มากินพร้อมกัน กับบ่าวโอสาวนางนะครับเนาะ แซ่บๆครับผม ว่าสิเอาซ้อนอ้ายมาครับ ย้านพี่น้องตื่น ทัพพีนะครับ บ้านบ่าวโอเอิ้นซ้อนอ้ายเนาะ นี่ก็
ซ้อนเฮีย ขอโทษเด้อพี่น้อง
สาวนางแซ่บหลายจนลืมซ้อนครับ
แซ่บ
แซ่บพี่น้อง แซ่บคักอีหลีเลย ไม่ได้ไปตีเลยครับ มา กินไข่ไหมจังนะ ไข่ดาวสองหน่วยครับสองคนเนาะ จัดไปครับ ที่ทุกคนมาเด้อครับผู้ใดไปดันกินข้าวกินปลาเนาะ แซ่บ แซ่บหลายพี่น้อง ม่วงมีนะครับ ม่วง ตอนแรกว่าสิยำบักม่วงสู่พี่น้องกินเนาะ ฟองเหนียวเขาพี่น้องเดี๋ยวถ้าเบิ่งคลิปหน้านะครับเด้อ
ผัดกะเพรา กะเพรายั่วๆจ้า
บ่ครับ เอาเยอะๆจ้ากันเพิ่นว่า เป็นแซ่บ เลิกงานมาพร้อมกันแล้วครับ เลิกงานทุ่มนึงนะครับเนาะ ส่วนสิมาห้อง เพื่อสิเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่พี่น้องเอ้ยเทิงรถติด มันห้องก็8 2 ทุ่มอะครับ แม่นใบตองกล้วยนะครับ คุณนางเลิศนะครับ
ไปเลย
ใบชะพูนะครับ โอ้ แซ่บเนาะ แซ่บบ่ เนาะ เออตอนที่พอ มันสิยาวโพดพี่น้อง เบิดอยู่แล้วล่ะครับนี่แตงโมเนาะ
ของหวาน
ของหวานล้างอาหารครับ ฝากพี่ตอนน้องนะครับเนาะ เดี๋ยวจะมีนะครับเนาะ ถ้ามักก็ไลค์ ถูกใจก็แชร์ให้บ่าวโอกับสาวนางแหน่เด้อครับ เพื่อมีกำลังใจเฮ็ดคลิปดีๆ ให้พี่น้องเบิ่งต่อไป ต่อๆ ไปนะครับเนาะ ช่วงมื้อนั้นก็หายหน้าหายตาไปหลายมื้อนะครับ ย้อนภารกิจหลายอย่างครับ เรื่องการเรื่องงานทั้งหลายๆ อย่างครับ ก็ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องนะครับเนาะ ที่ยังติดตามและให้กำลังแรงใจ คลิปใดที่บ่าวโอตอบคอมเมนต์บ่ทันนะครับเนาะ บ่าวโอก็สิทยอยตอบให้เบิดซุคนนะครับพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ถ้ามักก็ไลค์ ถูกใจก็แชร์ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ครับ สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ บ๊ายบาย